สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ มาอ่านไพ่กันค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดไพ่เพื่อเปิดเผยดวงชะตาของคนวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ ก็ชาววันอาทิตย์ตั้งแต่ช่วงนี้นะคะ ถึงหนึ่งตุลาคมเนี่ย มีพลังงานของการได้รับทรัพย์ รับเงินก้อน มีโชคลาภ การงานมั่นคง การเงินเติบโต ต้องเดินทางเพื่อขยายธุรกิจกิจการ ความรักก็ระวังใจกันนิดนึงนะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาฟังคลิปสั้นนะคะ ก็ขอให้ไปฟังคลิปเต็มกันด้วยนะคะ จะได้ดูแนวโน้มพลังงานว่าช่วงนี้ถึงหนึ่งตุลาคมเนี่ย จะมีแนวทางใดๆในการใช้ชีวิตหรือไพ่อยากบอกอยากเตือนสิ่งใดนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักเพื่อรับพลังงานดีๆกันด้วยนะคะ ชาววันอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะ ตัวตนของคุณเนี่ยมีโชคนะคะ ได้รับโชครับทรัพย์เห็นไหมคะ รับโชคเงินหล่นเข้ามือก้อนใหญ่นะคะ ก็บางท่านเนี่ยได้รับมรดกได้รับเงินก้อน ถ้าหากว่าที่ผ่านมายังไม่ได้รับนะคะ หรือผ่านมารับมาแล้วเดี๋ยวจะได้อีกค่ะนะคะ ในช่วงนี้ ทำไมพูดเรื่องเงินก่อนเพราะว่าเงินขึ้นมาชัดเจนนะคะ แล้วก็เรื่องการงานนะคะ ด้านการงานเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะต้องเดินทางเนาะเพื่อไปขยับขยายธุรกิจกิจการ ได้พบเจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่ บางท่านเนี่ยได้รับการเลื่อนอ่าได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ต้องเดินทางไปอยู่สถานที่ใหม่ เข้าสังคม มีเพื่อนใหม่ อยู่ออฟฟิศใหม่สถานที่ทำงานใหม่ บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางท่านเดินอ่าบางท่านเดินทาง เพื่อขยับขยายธุรกิจกิจการ คนที่รอฟังข่าวทางไกลนะคะ เดี๋ยวจะได้รับข่าวเร็วๆนี้ค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวจากทางไกล บางท่านมีโอกาสไปร่วมงานกับชาวต่างชาติต่างประเทศ หรือเป็นงานออนไลน์ การค้าขายในช่วงนี้โดดเด่นนะคะ จัดโปรโมชั่นขยับขยายธุรกิจกิจการได้นะคะ ช่วงนี้นะคะไม่ว่าทำการสิ่งใดนะคะ คุณเป็นคนมี sense โดดเด่นนะคะ มีไอเดียมี inspiration ดีค่ะ อ่าไม่ว่าจะปิ๊งแว็บสิ่งใดนะคะ ขอให้คุณน่ะ เชื่อใน sense ของตัวเองได้เลยนะคะ ในช่วงนี้ทำธุรกิจกิจการ คุณจะมีไอเดียในการนำเสนอผลงานค่ะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นการงานมั่นคงขึ้นนะคะ งานเงินในช่วงนี้ถือว่าเป็น ช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาที่กำลังปรับเปลี่ยน balance ความรู้สึก balance จิตใจให้ดีนะคะ แล้วพลังงานดีๆเนี่ยจะ เข้ามาหาคุณค่ะ ไม่ว่า ด้านการงานเนี่ยถ้าหากว่าคุณทำการสิ่งใดมานานแล้วนะคะ แล้วยังเชื่องช้ายังนิ่ง นิ่งคิดหรือ อาจจะคิดไปลงทุนขยับขยายสิ่งใดธุรกิจกิจการใดๆนะคะ ให้เรียนรู้จัดโปรโมชั่นให้ทันสมัยนะคะ อ่า เป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณกำลังจะได้มั่นคงและเติบโต อย่าหยุดเรียนรู้นะคะใน ทุกวันนี้มันเป็นโลกของการแข่งขันเป็นโลกของการเรียนรู้นะคะถ้าหากว่าเราหยุดเรียนเนี่ยเราหยุดเรียนรู้เนี่ยก็เท่ากับชีวิตของเราหยุดนิ่งเนาะเพราะฉะนั้นไม่ว่าทำธุรกิจใดๆ ก็ขอให้คุณนั้นเรียนรู้ให้ทันสมัยให้ทันโลกทันเหตุการณ์นะคะ ธุรกิจกิจการที่คุณกำลังจะ ไปขยับขยายเนี่ย ก็จะเติบโตได้อย่างมั่นคงค่ะในช่วงนี้นะการเงินก็มีทั้งลาภลอยแล้วก็มีทั้งเงินที่คุณสร้างทำจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ ท่านใดที่ทำงานใดเนี่ย ขอให้สู้ให้ลุยค่ะอย่าเพิ่งท้อถอยเนาะ บางคนเนี่ยมีโอกาสนะคะที่โลกอ่า พูดจะพูดว่ายังไงจักรวาลกำลังเขย่าเราให้เข้าที่เข้าทางถ้าในช่วงเนี้ยรู้สึกว่าอะไรมันไม่ลงตัวอะไรมันทำไม ติดขัดหรือมันไม่ได้อย่างใจนะคะขอให้รู้ไว้ค่ะเรากำลังถูกเขย่าให้เข้าที่เข้าทางนะคะเดี๋ยวทุกสิ่งจะลงตัวนะคะขอให้สู้ลุยนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆเป็นช่วงที่รับทรัพย์จับเงินก้อนเป็นช่วงที่ ขยับขยายธุรกิจกิจการการงานที่เรารอมาเดี๋ยวจะได้รับข่าวดีเรื่องการงานบางท่านรอการ สนับสนุนจากผู้ใหญ่รอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเดี๋ยวจะได้รับข่าวค่ะนะคะ ส่วนในด้านความรักนะคะบางคนเนี่ยที่เป็นคนโสดเนาะอาจจะเพิ่งจะจบ จาก คนที่คุยกันมานานคนที่คบกันมานานอาจจะยังจิตตก อาจจะยัง ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนจะเอายังไงกับชีวิตนะคะ ขอให้ทำจิตใจให้มั่นคงคิดบวกมีพลังงานบวกเข้าไว้ค่ะ ช่วงนี้เป็นเรื่องช่วงเวลาดีเรื่องการงานการเงินยังไม่ใช่โอกาสในด้านความรักก็ สู้เรื่องงานกันไปก่อนนะคะสร้างงานสร้างเงินมีความมั่นคงของชีวิตไปก่อน แล้วก็สำหรับคนมีคู่เนี่ย ก็ระวังการคิดมากคู่ของคุณอาจจะคิดมากอาจจะคิดว่า คุณทำอะไรที่ไม่เปิดเผยลับๆล่อๆหรือให้ลองโน้มพลังงานดูนะคะให้เข้ากับลีลาชีวิตค่ะพลังงานคู่เนี่ยมันอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันไปได้อาจจะเป็นพลังงานเราหรือพลังงานคู่ที่เกิดขึ้นอันนี้นะคะ อ่าบางคนเนี่ยคู่ของคุณมีความคิดลบวิตกกังวลกลัวอ่า พูดง่ายๆก็คือกลัวคุณจะไปนอกใจแหละค่ะหรือไม่คุณเองช่วงเนี้ยก็รู้สึกหึงหวงกลัวคู่นอกใจนะคะ ให้เรา อ่า พูดคุยกันเยอะๆนะคะ พูดกันดีๆ พูดคุยกันเยอะๆ เป็นน้ำหล่อเลี้ยงใจกันนะคะ เพราะว่า ในช่วงนี้บางท่านน่ะอาจจะต้องห่างเหินจากคู่อะค่ะ เพื่อเดินทางไปขยับขยายธุรกิจกิจการ บางท่านอาจจะไม่ได้กลับบ้าน หรือต้องเดินทางไกล ใช้ระยะเวลาในการทำให้กิจการทำให้ชีวิตมั่นคง ต่อสู้เพื่อครอบครัวนะคะ ก็อาจจะห่างเหินกันไปบ้าง หรือบางครั้งยุ่งกับการงานจนบางครั้งจะหลงลืมกันไป เดี๋ยวนี้เราโชคดีนะคะ เราเป็นโลกโซเชียลนะคะ เป็นยุคโซเชียลที่การติดต่อสื่อสารมัน ทันสมัยขึ้น อินเทอร์เน็ต สัญญาณดี ไวไฟ ดี การคุยกันมันก็ง่ายขึ้นค่ะ อาจจะไม่เจอตัว อาจจะไม่ได้ไปไหนด้วยกัน เท่าไหร่อย่างเมื่อก่อน แต่การคุยกันนะคะ ให้เวลากันสักนิดค่ะ พูดคุยกันสักนิดวันละนิดวันละหน่อย เป็นกำลังใจเป็นน้ำหล่อเลี้ยงใจกันนะคะ ก็ทำให้ชีวิตคู่มันหวานขึ้นนะคะ มีความมั่นคงกับชีวิตมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น แล้วก็จะเกิดความมั่นคงทางใจกันด้วยนะคะ ก็ การงานการเงิน โชคลาภเนาะ คิดว่าครูพูดครอบคลุมแล้วค่ะ จริงๆเมื่อกี้เนี่ยทำคลิปไปหนหนึ่งแล้วนะคะ เสียใจมาก ทำเสร็จแล้วเสียงไม่มี ก็เลยต้องมานั่งทำใหม่ คิดว่าน่าจะพูดครอบคลุมแล้ว ถ้าพูดวนๆบ้าง หรือ อ่ามีคำพูดที่ ติดขัดบ้างเนี่ย ก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะบางทีเนี่ย ครูอาจจะพูดรัวพูดเร็ว เพราะว่า พอมองหน้าไพ่ปุ๊บ เราเห็นพลังงานไพ่เนี่ย มันมีพลังที่แบบอยากจะพูดออกมาให้หมดนะคะ จากหน้าไพ่ ก็ถ้ามีสิ่งใดที่ล่วงเกินนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อรับพลังงานดีๆร่วมกันด้วยนะคะ ถ้าหากว่าพลังงานนี้เป็นของคุณ ดวงนี้เป็นของคุณนะคะ ก็ กดรับทรัพย์ รับพร รับพลังงานดีๆกันไปนะคะ ทั้งการงานและการเงินเนาะ ในช่วงนี้ถ้าคนที่ ชอบลุ้นนะคะ ครูไม่ได้สนับสนับสนุนเรื่องการพนันหรือการเสี่ยงดวงนะคะ ใครที่ชอบลุ้นก็อุดหนุนรัฐบาลไทยค่ะ เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ เท่าที่ครูเห็นเนาะ ที่อยากบอกเลขหน้าไพ่ก็ เนี่ยค่ะ คือช่วงนี้ หรือไม่ก็เลขบ้านนะคะ ช่วงนี้คุณมีโชคจากบ้านด้วยค่ะ จากบ้านจาก เลขที่บ้านเลขที่ห้องพักที่อยู่อาศัยนะคะ หรือ เลขอ่า ประจำของคนอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะ ถึงหนึ่งตุลาคมเนี่ยก็จะมีเลข หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด ค่ะนะคะ ก็มีสองอีกตัวหนึ่ง ก็ลองไปดูค่ะโน้มโน้มพลังงานดูให้ตรงกับดวงชะตาของคุณลีลาชีวิตของคุณ บ้านเลขที่เลขห้องพักอะไรประมาณนี้ค่ะมันใกล้เคียงกับเลขนี้ไหมอะไรเงี้ยนะคะก็ลองดูเนาะไม่ได้สนับสนุน เลขนี้คุณอาจจะเอาไปทำอะไรก็ได้ไปเป็นรหัสอะไรก็ได้ในชีวิตนะคะลองดูนะคะ ก็ ขอบคุณทุกการกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะบ๊ายบายรับพลังงานดีๆกันนะคะ